สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายอ๋อยสิพาพี่น้องมาอัปเดตสวนหลังบ้าน ยายอ๋อยปลูกข่าไว้ ข่ากับตะไคร้ แต่เก่ามันหกหกหลังบ้านยายอ๋อยน่ะ ปลูกข่าไว้เป็นร้อยๆกอพุ่นละจ้านี่ ซุ่มหนึ่งกับปลูกก่อนก็งามแล้วซุ่มปลูกนำหลังกำลังติด มีทั้งตะไคร้ทั้ง บักฮุง กล้วย ต้นบักม่วงเฮาก็ได้ ลมพัด พายุมากโลนเกือบเบิดให้แน่ก็ยังมีพอได้กินอยู่ ได้กินกับข้าวยามเที่ยงอยู่จ้า ไปไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่สวนยายอ๋อยนั่นน่ะ นี่หัวตะไคร้ นี่หลายแนว บักพริก นี่ผักแป้นเฮานั่นโหระพา ต้นแค่เฮาก็มีต้นแค่เฮามีสี่ต้น เก็บทุกมือบานทุกมือ กินน้ำกับท่านช่วงนี้บ่ได้ไปตลาดท่านได้ไปตลาดยายอ๋อยก็สิเก็บไปขาย จ้าบักพริก อันนี้บักบวบ ทางนี้ก็สิมีผักแพรวงามงามพี่น้องผักแพรวนั่น แล้วเบิ่งนี่ งามคักกระเดียกระดอ ต้นกล้วย กล้วยก็งาม จนมองนี่นั่นเอามะเขือออกยายอ๋อยก็สิปลูกข่ากับตะไคร้ ทั้งในครัวทั้งในทั้งผุนยายอ๋อยก็สิปลูกพวกหอมพวกผักต่างๆ ปลูกไป อันนี้ก็หอมปลูกไว้ถ้ากินจ้านี่นะ เบิดหน้าหนาวแล้ว ก็สิมี ก็มีต้นหอมต้นหอมช่วงนี้มันเป็นราคาเพราะว่ามันปลูกยาก ผักอีตู มีเบิดทุกแนวจ้ะ ตื่นขึ้นมาได้มาเห็นแม่แย่งก็มีความสุขและแนวเฮาเฮ็ดไว้ถ้าอยากถ้ากิน ข้างหลังก็สิมีนี่ ผักอีตู แล้วก็สิมีหอมอีกกำลังปลูกนี่หอมกำลังงามจ้ะหอมหอมแบง ต้นบักแข้งก็มีบักแข้งก็สี่ห้าต้น ผักดอกแค่เขาก็มีสี่ต้น อันนี้ยายอ๋อยกำลังสิปลูกกัน ผักสะแงะได้นี่นะ ปลูกผักสะแงะกำลังเกิด อันนี้หอมเปรย์ว่าสิเอา ลกไว้แถวแนวมันในมันแห้งมันแก่แล้ว นี่ก็สิเป็น ทึมติดหัวนี่ก็ปลูกข่าคือกันจ้า แต่เก่านี่ปลูกบะเขือ ปลูกบะเขือปลูกคะน้า ซุมนั้นไหว้แล้วก็ปลูกเปลี่ยนใหม่บัดนี้นะ เห็นมาปลูกข่ากับตะไคร้ลองเบิ่งมันจะเป็นได้ได ข่าก็มีแมงกินด้วยจ้านี่ ข่า อันบักฮุงอยู่ในบ้านนี่ก็เป็นโรคพุ่นน่ะ ใบลาย ลำต้นก็งามอยู่พุ่นบ่เป็นโรค เดี๋ยวไปทางอัน หลังบ้านเฮานั่น จักหน่อยนี่สิหาต้นแค่มาปลูกเปลี่ยนใหม่ต้น ต้นไม้เฮาเป็นดอกเฮาก็สิตัดต้นเก่ามันออกมันจังบ่สูง ปลูกไปน้ำแย่งไปน้ำแย่ไว้ก็ได้ เอาอันหนึ่งออกก็ปลูกอันหนึ่ง จ้าบักนาวเฮาก็มี เป็นหน่วยแล้วก็มีบักนาวก็ได้ต้นน้อยๆ ต้นหลังบ้าน สวนครัวน้อยๆจ้า เฮ็ดกินเฮ็ดกินบ่ได้ซื้อ ตลาดยายอ๋อยละอันนี้นั่นติดทุ่งนาบ้านยายอ๋อยหมองขุดกระปูยายอ๋อยละนั่นน่ะ มีเขาเจ้าไถหุดหน้าต่อไปเขาเจ้าก็สิหว่านข้าวบัดนี้น่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ เดี๋ยวหาผักงามอีกยายอ๋อยก็สิพามาอัปเดตอีก ช่วงนี้โควิดไปไสมาไสบ่ได้ ไปหาเลาะไปตลาดก็บ่ได้ อดเอาอดเอาเพิ่นว่านั่นน่ะ ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ